สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Two Minute Review รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้ทุกท่านทราบภายใน สอง นาที โอเคครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกม Attack on Titan Tribute อัปเดต patch ประจำเดือนตุลาคมนี้ดูดิครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรใหม่ๆบ้าง โอเค ได้เบียส อย่างแรกเลยก็คือการอัปเดตโหมดการสร้างตัวละคร ซึ่งจะทำให้คุณสามารถออกแบบตัวละครของคุณเข้าไปโลดแล่นในการต่อสู้กับไททันได้ มีให้เลือกมากมายตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงหน้าตาหรือว่าแว่นตาหรือว่าสีผม มีทุกอย่างให้เลือกสรรทันทีครับ คุณสามารถเลือกตัวละครที่คุณชอบ ในแนวของคุณได้ สีผมก็จะมีหลายสีให้เลือกสรรได้เลยทีเดียว แล้วก็สามารถเลือกสีผิวตัวละครหรือแม้แต่ชุดแต่งกายของตัวละครก็ยังได้ครับผม แล้วก็ยังสามารถเลือกสัญลักษณ์ที่จะเข้าหน่วยทหารของเราได้ไม่ว่าจะเป็นทีมสารวัตรทหาร ทีมเฝ้ากำแพงหรือว่าทีมสำรวจ และยังสามารถเลือก skill กดคลิกขวาได้ตามใจชอบครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ของรีวายหรือว่ามิกาสะหรือแม้แต่ซาชากินหัวมัน เอาละครับ ทีนี้ก็ลองมาแต่งหน้ารีวายกันดีกว่า อือหือ ไอ้เหี้ยสมออนแม่งเล่นว่ะ ในส่วนของระบบการควบคุมการต่อสู้นั้นก็ได้เพิ่มระบบ Camera Distance ขึ้นมา ซึ่งถ้าเราเลื่อนแถบนี้ลงมาให้สุดแล้วแล้วก็ เราก็จะได้มุมมองแบบ เอฟ พี เอส หรือ First Person แนว Counter Strike ได้เลยทีเดียว จะเป็นการเปิดประสบการณ์แบบใหม่ในการล่าไททันกันเลยครับ โอเค เจ้า ซึ่งจากการที่ผมได้ทดลองเล่นมาแล้วก็ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากทีเดียว แต่ว่าอยากจะบอกตรงๆจริงๆครับว่า เล่นยากเหี้ย แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ บางทีถ้าคุณฝึกจนชำนาญแล้วแล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่ง่ายกว่าเดิมก็ได้ใครจะรู้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดต patch Attack on Titan Tribute ประจำเดือนตุลาคม ครั้งหน้าเราจะมารีวิวเกมอะไรก็ติดตามชมกันได้ครับกับรายการ Two Minute Review วันนี้สวัสดีครับ